เพิ่มเพิ่มก็ได้
เพราะว่า เออไม่ใช่แต่มีความรู้สึกว่าเวลาเราวิเคราะห์ไหนเราวิเคราะห์แผนระยะยาวในปีหกหกถึงหกเจ็ดแต่โอเคเราเน้นเดี๋ยวพอระยะยาวต้องมีแล้วก็เราเน้นปีหกหกอ่าหกหกเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมมันเน้นไม่ได้มันก็ต้องเน้นระยะยาวตอนนี้ชื่อเรื่องของเราเนี่ยมันล้าไปเชื่อผมชื่อเรื่องของเราเนี่ยมันล้าสมัยไปแต่ถ้าสมมติว่าเราทำเนี่ยแนวทางในการบริหารความเสี่ยงยุทธศาสตร์ปีหกหกถึงเจ็ดสิบใช่ไหมครับแล้วเราทำปีหกถึงเจ็ดสิบแล้วเราเพิ่มวัตถุประสงค์ข้อที่สองแล้วข้อที่สองเราต้องชัดมันก็จบเลยวัตถุประสงค์นี้ได้เนี่ยจดเลยแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยต้องชัดไอ้ตัวเนี้ยวัตถุประสงค์เนี่ยต้องชัดเลยต้องชัดนะชัดก็คือเป็นยังไงเราก็ต้องเห็นแผนห้าปีอ่ะแผนห้าปีอ่ะนะไอเนี้ยเราต้องใส่แผนห้าปีลงไปในนี้
นะคะของสามพ่อแม่ลูกที่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน
คือคือแผนความเสี่ยงมันมันไม่ได้ทำห้าปีอะค่ะอาจารย์
เล่า
แนวทาง
อ๋อค่ะ
บ้านใครจะ
ที่เรื่องมันคือแนวทางเราอยากให้มันเป็นแบบไหนแนวทางมันพูดเป็นยังไง
ก็คือว่า
มันเป็นแนวทางแผนห้าบนแนวทางในการบริหารความเสี่ยงห้าปี
การตอน
แนวทางเนี่ยชื่อก็เป็นแบบว่าแนวทางเราเสนอว่าแนวทางมันควรเป็นไปในทางทิศทางนี้
ตรงนี้เลยแล้ว
แนวทางห้าปีเนี่ยมันควรเป็นยังไง
สะพายหมาไป นับมาแล้วก็เดินออกมาที่บริเวณปากซอยหน้าบ้านเพื่อที่จะออกมาเรียก
อืม เข้าใจหรือเปล่าพี่โกศลครับปิดไมค์ด้วย
เข้า เข้าใจค่ะเข้าใจ
เนี่ยแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้เอะใจเลย
<laughs> ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวคุณธัญมนเข้าใจผมใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะแต่ถ้าคุณธัญมนบอกว่ายังมั่นใจว่าจะเอาปีหกสิบถึงปีหกห้าอันเนี้ยต้องเสี่ยงหน่อยว่าวารสารนั้นรับตีพิมพ์หรือเปล่า
เราเราถ้าถึงปีหกหกแล้วคะอาจารย์
ถ้าปีหกหกมันก็ยังเห็นไงว่าเออมันเป็นปัจจุบันไงปีนี้ปีหกเจ็ดก็เพิ่งสิ้นสิ้นปีงบประมาณไปเราจะทำปีหกเจ็ดไม่ได้เพราะตอนนี้ปีหกเจ็ดมันยังไม่สิ้นนึกภาพออกไหม
ค่ะค่ะ
ปีหกหกเนี่ยเรายังเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจตรงไหมเข้าใจตรงกันไหม
เข้าใจเข้าเข้าใจตรงกันค่ะ
เข้าใจ ถ้าจะปีหกหกอ้าวได้ตอนนี้ก็ไม่ล้าสมัยสิเพราะว่าปีนี้มันปีไหนแล้วปีนี้มันปีหกเจ็ดเราจะเอาปีหกเจ็ดเหรอไม่ได้สิเพราะปีหกเจ็ดมันยังไม่สิ้นแต่ถ้าเดือนธันวาคมแล้วยังไม่ตีพิมพ์ต้องทำถึงปีหกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
โอเคยังครับ
โอเคค่ะ
เข้าใจตรงกันโอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะก็คือค่ะเรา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 ถ้าเป็นถึงปีหกหกก็คือวัตถุประสงค์ข้อสองไม่ต้องมีเหมือนเดิมนะคะ
เอาใหม่วัตถุประสงค์ข้อที่สองจะมีหรือไม่มีมันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ข้อที่สองที่ได้มานั้นได้มาด้วยตัวเราเองหรือได้มาด้วยมีกระบวนการถ้าได้มาด้วยมีกระบวนการต้องมีวัตถุประสงค์ข้อที่สองแต่ไม่ได้มาด้วยกระบวนการตัดออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวทางนั้นจะไปอยู่ในข้อไหน ไปอยู่ในข้อเสนอแนะแล้วชื่อ
ไปอยู่ในข้อเสนอเนี่ย
การวิเคราะห์ อ่าถ้าชื่อเรื่องเป็นแนวทางต้องมีวัตถุประสงค์ข้อที่สองและมีกระบวนการซึ่งได้มาถึงแนวทางชัดไหม
ค่ะ ชัดค่ะ
โอเคครับผมอ่ะตบมือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครบแล้วค่ะอาจารย์
แล้วจริงไงเยี่ยวก็ไม่ต้องเยี่ยวนะเดี๋ยวบรรยายต่อเลย
<laughs> ครบแล้วทันเวลาพอดี
พอดีตรงไหน ถามสักคำถามผมสักคำหรือยังนะปวดท้องฉี่ก็ไม่ฉี่
<laughs> อาจารย์คะเดี๋ยวอาจารย์เอ่อแคปส่งของ
จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้นะไม่ไม่ไม่ได้ลืมครับแต่ว่ามัน
อาจารย์ลืม ใช่
ไม่ได้เดี๋ยวส่งให้นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอสรุปนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ ไม่เร่งค่ะ
ไม่เร่งผมนี่แต่จะเร่ง
<laughs>
โอเคทุกคนครับอ้าวตั้งใจนิดนึงผมพูดในระยะเวลาแบบไวๆนะครับไวๆเลยนะครับ proposal ที่ดีนะ proposal ที่ดีนะครับต้องเป็นเอ่อถ้า proposal ดีไปสู่การพัฒนาที่มีคุณภาพทุกคนเห็นแล้วว่า ถ้าตัวโครงเราชัดน่ะ เราจะไปทำต่อได้ง่าย สังเกตไหมครับว่าถ้าเราเขียนตัวโครงไว้ไม่ชัดเนี่ยเก็บข้อมูลเราก็เก็บข้อมูลแบบไหนฮะ เก็บข้อมูลแบบไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรอ่ะไม่ ถ้าสมมติว่าข้อมูลเราไม่ชัดน่ะเราก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ครบทุกองค์ประกอบ พอเก็บข้อมูลได้ไม่ทุกองค์ประกอบทีนี้ความสำเร็จของโครงการมันน้อยมากเลยทุกคน นะครับดังนั้นเราเลยต้องเขียนโครงร่างบางคนเขียนโครงร่างไว้เอ้ยขอทุนก็ได้นะเขียนโครงร่างเพื่อขอโครงการวิจัยขอเงินสนับสนุนหรือเขียนโครงร่างเอาไว้เพื่อวางแผน แต่เป้าหมายของผมที่เขียน one sheet proposal เนี่ยผมตั้งใจว่าเขียนโครงร่างไว้เพื่อวางแผนการทำงานของเรา นะครับเหมือนเป็นการวาดฝันว่าถ้าเราทำงานนี้เสร็จเนี่ยมันจะได้ผลผลิตหรือผลงานจากงานวิจัยนี้เนี่ยมันตรงเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ทุกประการเราเก็บข้อมูลเนี่ยไม่ขาดนะเราเก็บข้อมูลไม่เกินนะเราคิดว่ามันประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเราทำตามแผนนี้ ลองนึกภาพตามตอนที่เราเขียนมาแรกๆเห็นไหมว่า มันงงไปหมดเลยอ่ะแล้วบางทีเนี่ยข้อมูลยังไม่เก็บเออใช่ข้อมูลเราเก็บแล้วมันเกินอุ้ยเก็บไปทำไมนึกเป้าไหมเพราะฉะนั้นมันต้องให้สอดคล้องกันนี่คือ ทำไมเราต้องเขียนข้อเสนอโครงการ จะเป็นแบบหน้าเดียว short proposal หรือ full proposal ก็ได้นะ ได้ดีทั้งนั้นแหละ แต่ขอให้เขียนนะครับ แต่ถ้าเขียนไว้สมบูรณ์มากเท่าไหร่เหมือนสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะอย่าลืมการเขียน proposal เราเขียนที่มาอย่างชัดเจน เรามีเอกสารอ้างอิง เราได้ไปตรวจเอกสารเพิ่มเติม เรารู้เขารู้เรารู้ว่าสิ่งข้างนอกเขามีอะไร เรารู้ว่าเทคโนโลยีตอนนี้ก็ไปถึงไหน เรารู้ระเบียบวิธีอะไรที่สอดคล้องกับโจทย์ของเรา ดังนั้น ดังนั้นผมยังเสนอหรือแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเขียน proposal เอาไว้ จะเป็น short หรือ full หรือว่าเป็น one page ก็แล้วแต่แต่ขอให้มีทำแบบลอยๆ ไม่ควรนะครับ ซึ่งในการเขียน proposal นะครับ การเขียน proposal เนี่ย one sheet proposal ของผมเนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ยมันสามารถที่ขยายต่อไปได้ บางคนเขียน proposal แล้วเห็นไหมบางคนเนี่ยพอเขียน proposal เสร็จวันนี้เนี่ยหลายคนคือเดี๋ยวไปเขียนงานวิจัยเลย เพราะเขาทำวิจัยเสร็จแล้วแต่เขาไม่ได้วางแผนไว้เท่านั้นเอง แต่พอเรามาจัดดูลงล็อกดีอ่ะเดี๋ยวไปจัดใหม่ แล้วให้มันลงล็อกตามนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียม proposal ตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปเขียนนะขอโทษทีฮะเอาไปเขียนบทความวิชาการได้บทความวิจัยได้ หรือบางคนได้ one sheet proposal เสร็จเดี๋ยวจะไปเขียนตัว proposal เต็มๆ เพราะไปขยายที่มาไปขยายวัตถุประสงค์ ไปขยายรายละเอียดวิธีการ ไปขยายให้มันมีขอบเขตที่แบบให้มันชัดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจาก one sheet proposal สามารถไปเขียนในเป็นวารสารตีพิมพ์ได้จาก one page proposal สามารถไปเขียนตัว short proposal หรือ full proposal เพื่อขอทุนวิจัยได้เช่นกันครับ ทุกคนครับ การตั้งชื่อเนาะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ที่เราคุยกันนะผมเนี่ยเวลาผมดู proposal ของแต่ละท่านเนี่ยผมดูสองตัวก่อนหนึ่งผมจะดูว่าปัญหาของคุณคืออะไร แล้วผมไปดูชื่อเรื่อง หากปัญหากับชื่อเรื่องไม่สอดคล้องกัน ผมก็จะเกิดคำถามทันทีสังเกตไหมฮะ ผมจะไม่ดูข้างหลัง ผมดูแค่ปัญหา ดังนั้นการเขียนปัญหาต้องเขียนให้ชัดว่าปัญหาคืออะไร แล้วพอปัญหาชัดเสร็จปั๊บหัวข้อเนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน ความหมายก็คือ ถ้าทำวิจัยในครั้งนี้เสร็จมันต้องแก้ปัญหาได้ ถามเลยเราถามตัวเองเลยว่าปัญหาแบบเนี้ยถ้าเราทำวิจัยเสร็จเนี่ยเราแก้ปัญหานี้ได้ไหมถามตัวเองได้เลย สังเกตไหมผมบอกว่าเอ๊ะหัวข้อนี้มันจะแก้ปัญหาข้างบนได้ไหมมันแก้ไม่ได้นี่มันคนละเรื่องอ่ะแสดงว่าชื่อเรื่องเราผิด หรืออุ้ยปัญหาแบบนี้มันแก้ได้หมดเหรือมันแก้ได้ไม่หมด ก็แสดงว่าชื่อเรื่องเราเล็กเกินไป หรือแบบอุ้ยคุณทำใหญ่เกินไปไหมปัญหาเล็กน้อยคุณทำซะกว้างใหญ่แสดงว่าชื่อเรื่องเราใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นพอผมดูปัญหาเสร็จแล้วมาดูชื่อเรื่องแล้วผมก็คาดหวังเลยว่าชื่อเรื่องนี้แก้ปัญหาได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันสอดคล้องกันผมคิดต่อว่าเดี๋ยวเขาต้องทำแบบนี้แน่เลยเขาทำแบบนี้แน่เลยเขาทำแบบนี้แน่เลยเดี๋ยวเขาต้องได้แบบนี้แน่เลยต้องได้แบบนี้มันเป็นความคาดหวังของของผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเห็นจากตัวชื่อเรื่อง แล้วหลังจากนั้นเราถึงเป็นยังไงครับเราถึงไปดูวัตถุประสงค์ว่ามันสอดคล้องกันหรือไม่ไปดูวิธีการว่ามันสอดคล้องวัตถุประสงค์คุณตั้งแบบนี้แล้ววิธีการน่ะคุณเขียนมาสอดคล้องกับวิธีกับวัตถุประสงค์หรือเปล่าผลที่ได้มันตอบวัตถุประสงค์ไหมผมจะดูความสอดคล้องทั้งหมดเลยอันนี้คือหลักการในการดูว่า งานวิจัยเราเนี่ยครบถ้วนทุกองค์ประกอบหรือเปล่านะครับในการเขียน proposal นอกจากตั้งชื่อเรื่องแล้วเริ่มมีอะไรครับ ความเป็นมาใช่ไหมความเป็นมาและความสำคัญเห็นไหมเขาไม่เขียนว่าปัญหา เขาไม่เขียนว่าปัญหา นะแต่เขาเขียนว่าความสำคัญที่มานะความสำคัญที่มานะครับหรือบางที่เขียน เขียนปัญหาก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเขียนความสำคัญของของงานวิจัยครั้งนี้นะครับความสำคัญของความสำคัญและที่มาของการวิจัยครั้งนี้เห็นไหมเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นปัญหาแต่ว่าอยากจะพัฒนาก็ได้คือเขียนว่าความสำคัญและที่มาของวันนี้ทุกคนวันนั้นเราคุยกันแล้วในเรื่องอะไรครับในเรื่องที่มาของงานวิจัยและในเรื่องการเขียนที่มาของอะไร ของ คู่มือลักษณะคล้ายกัน เป็นพีระมิดหงายขึ้นเหมือนกันชัดแม่น้ำทั้งห้าเหมือนกันมาถึงงานที่เฉพาะอย่าลืมอ้างอิงครับทุกคนครับอย่าลืมอ้างอิงด้วยในเรื่องข้อเท็จจริง สังเกตไหมครับหลายคนที่พูดวันนี้เนี่ยพอพูดถึงที่มาบางทีพูดลอยๆเฮ้ยพูดลอยๆไม่ได้นะ บางทีก็คุกนะพูดลอยๆอย่างนี้คุกนะโดนฟ้องได้ด้วยนะบางทีเรามีหลักฐานอะไรที่เป็นเชิงประจักษ์เราต้องเอามาใส่นะครับ ในเรื่องความสอดคล้องเราพูดกันเยอะแล้วใช่ไหมความสอดคล้องนี้นะครั้งถัดไปต้องพูดน้อยลงนะครับความสอดคล้องไม่ว่าจะเป็นโครงการไม่ว่าจะเป็นงานวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยก็แล้วแต่ต้องสอดคล้องตั้งวัตถุประสงค์เมื่อไหร่ ต้องมีวิธีการรองรับวัตถุประสงค์นั้นแล้วต้องมีผลเห็นผลทันทีเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ เห็นผลทันทีเลยในผลการวิจัยเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์เรา เขียนวัตถุประสงค์แสดงว่ามันต้องมีอยู่ในผลการศึกษา แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมันอยู่ในข้อเสนอแนะมันอยู่ในการอภิปรายผล อันนั้นมันอยู่ที่ประโยชน์ที่จะไปใช้ในงานวิจัยต่อไปเป็นประโยชน์ในใช้กับหน่วยงานต่อไปไอ้นั้นเขาเรียกว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับต่อไป เข้าใจยังครับถ้าเมื่อไหร่มีวัตถุประสงค์จะต้องมีผลการศึกษาอยู่ใน ผลการศึกษาด้วยจะเห็นทันทีหลังจากการศึกษาครั้งนี้เสร็จอันนี้เคลียร์แล้วนะนะพูดหลายรอบแล้วนะครับส่วนวิธีการดำเนินงานโครงการวิจัยข้อนี้ผมขอคือหลายคนเนี่ยจะเขียนผิดมากเลยไม่ใช่ผิดหรอก ทุกคนเนี่ยยังเขียนแบบเดิมๆเรายังเขียนแบบเหมือนอาจารย์ คือพอพูดถึงประชากรก็ประชากรคือใครก็พูดถึงแต่ลืมไปว่าวัตถุประสงค์ของเราเป็นยังไงครับ แต่ละข้อ เห็นไหมวัตถุประสงค์แต่ละข้อเราไม่เหมือนของอาจารย์ไม่เหมือนกันทางสังคมของเราเป็นเชิงวิจัยและพัฒนา มันจะต้องมีมีวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยวัตถุประสงค์ของเรามีประชากรและตัวอย่างมักจะแตกต่างกัน ดังนั้นผมเอาหน้านี้ขึ้นก่อนนะครับขอโทษที นะครับ ขอโทษทีนะเอาหน้านี้ขึ้นก่อน ดังนั้นเราควรเรา ควรที่จะเขียน เราควรที่จะเขียนตัว วัตถุประสงค์ ให้สอดคล้องก็โทษเขียนวิธีการดำเนินงานให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทีละวัตถุประสงค์เลยดูรูปนี้ แยกเลยครับไม่ต้องกลัว เพราะวัตถุประสงค์เราแต่ละวัตถุประสงค์มีประชากรที่ต่างกัน การศึกษาปัญหาอุปสรรคประชากรก็ต่างกับต่างกับการพัฒนาระบบการประเมินประสิทธิภาพของระบบก็ต่างกันอีกการประเมินความพึงพอใจประชากรก็ต่างกันอีกเห็นไหมแล้วถ้าเราเขียนรวมแล้วเราไม่มั่วตายหรอ แยกเลยครับของเราแตกต่างจากของวิจัยของอาจารย์ นะครับของวิจัยของอาจารย์มีประชากรกลุ่มเดียวโอ้โหถามสักสามร้อยแปดสิบองศาเราเปล่าของเราเนี่ยเอาตามวัตถุประสงค์ศึกษาปัญหาอุปสรรคประชากรกลุ่มหนึ่ง พอพัฒนาระบบประชากรคืองานกับระบบพอทดสอบประสิทธิภาพของระบบก็คือผู้ใช้ระบบ นึกภาพไหมบางทีเนี่ยมันประชากรมันต่างดังนั้นควรแยกแล้ววิธีการเก็บก็ไม่เหมือนกันแล้วเครื่องมือก็ไม่เหมือนกันอีก การทดสอบเครื่องมือก็ไม่เหมือนกันอีกถ้าเราเขียนรวมมีปัญหาแน่นอนแนะนำให้แยก วิธีการเขียนวิธีการดำเนินงานโดยแยกไปตามวัตถุประสงค์แล้วเล่าต่อว่าวัตถุประสงค์นี้ประชากรคือใครตัวอย่างคือใครเครื่องมือที่ใช้คืออะไรวิธีการทดสอบเครื่องมือคืออะไรการเก็บข้อมูลเราเก็บยังไงแล้วเราวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะหากเรากลับมาดูตัวเอ่อตัวนี้นะในการดำเนินโครงการวิจัยเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องมีตัวแปรหรือมี สมมติฐานเราไม่จำเป็นเลยเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเขาไม่บังคับไอ้ตัวแปรและการตั้งสมมติฐานเนี่ยเขาไม่ได้บังคับในงานวิจัย นะครับแต่ถ้าเราเป็นการวิจัยเพื่อทดสอบสมมติฐานแน่นอนเราต้องใส่สมมติฐานแต่ถ้าการวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้ต้องตั้งสมมติฐานแล้วข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลยจำเป็นต้องมีหรือเปล่าไม่จำเป็นมีก็ต่อเมื่อเรามีการทดสอบสมมติฐานมีต่อเมื่อเราต้องการบอกว่าตัวแปรของคราวนี้คืออะไรแต่สิ่งที่เขาต้องการคือสามตัวนี้หนึ่งประชากรและตัวอย่าง สองการเก็บข้อมูลสามเครื่องมือสี่วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลสี่ตัวนี้ต้องมี สี่ตัวนี้ต้องมีประชากรคือใคร เอาตัวเอาเอาหมดไหมเวลาเราศึกษาศึกษาประชากรทั้งหมดไหม ถ้าเราศึกษาทั้งหมดเราก็บอกเลยว่าตัวอย่างคือประชากรทั้งหมด แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องสุ่มเราไม่เอาทั้งหมดเราก็ต้องสุ่มสุ่มแบบไหนสุ่มแบบนี้สุ่มแบบไหนเราต้องสุ่มแบบความน่าจะเป็นสุ่มแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นก็ว่ากันไปเราก็ต้องไปศึกษาต่อว่าไอ้นี้ผมบอกได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่ามันมีอยู่หลายรูปแบบ เราก็ต้องไปดูเราใช้ทฤษฎีของใครในการสุ่มสุ่มเท่าไหร่ถึงเป็นตัวอย่างที่ดีของประชากรทั้งหมดใช้สูตรยามาเน่ใช้อะไรใช้สูตรตามคนโน้นใช้สูตรตามคนนี้คิดง่ายๆเลยถ้ามีน้อยกว่าสามสิบเอาหมดทุกคนถ้ามากกว่านั้นก็เปิดตารางถูกแล้วนะครับ ต่อไปการเก็บรวบรวมข้อมูลเราก็ต้องเล่าว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลยังไงบางทีเราเก็บข้อมูลจากจากประชากรจากตัวอย่างเลยโดยตรงเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลจากเป็นข้อมูลปฐมภูมิเนาะซึ่งได้จากการสังเกตการสำรวจหรือการสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่หรือเราใช้ข้อมูลที่เป็น secondary data งานเชิงวิเคราะห์ใช้ secondary data เป็นข้อมูลที่มัน มันถูกเก็บมาแล้วนะครับเป็นเป็นรายงานนะเป็นรายงานไอ้นั้นเขาเรียกว่า secondary data เราใช้ข้อมูลแบบไหนเรารวบรวมยังไงอธิบาย อธิบายเลยเราเอามาจากปีพศใดโน่นนี่นั่นเราเก็บข้อมูลอธิบายตามความเป็นจริงได้เลยนั่นคือวิธีการเก็บข้อมูล แล้วประเภทเครื่องมือล่ะ ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นยังไงก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์แล้วทางสังคมล่ะแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบทดสอบแบบสังเกตแบบบันทึกรายการแบบ แบบระดม แบบอะไรครับแบบระดมสมองใช่ไหมครับนะเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือต่างๆขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปไวนิดนึง เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นในแบบสัมภาษณ์แบบ สอบถามแบบทดสอบแบบประเมินความรู้แบบบันทึกข้อมูลอันนี้ก็เรียกว่าเครื่องมือนะแบบบันทึก การสังเกตแบบตรวจสอบรายการเนี่ยถ้าเราหาแบบสมมติว่าเราระดมสมองใช่ไหมก็เขียนเลยแบบบันทึกนะแบบบันทึกข้อมูลการระดมสมองเขียนไปเลยเป็นรูปแบบเราบันทึกอะไรบ้างเราก็ต้องเขียนไปเท่านั้นเองนะนี่คือเราว่าเครื่องมือซึ่งเครื่องมือเหล่านี้จะเอามาใช้เลยไม่ได้มันต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือก่อน หากเป็นเครื่องมือนะการตรวจสอบคุณภาพมีหลายแบบหนึ่งตรวจสอบหรือทดลองใช้ก็ได้ ทดลองกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กไปใช้ก็เรียกว่าการตรวจสอบเครื่องมือหรือให้ผู้เชี่ยวชาญดูก็ได้อย่างเช่นถ้าเป็นแบบสอบถามเราต้องการตรวจสอบความเที่ยงเราก็ต้องเอาแบบสอบถามนี้ไปหาค่าความสอดคล้องหรือ ไอ โอ ซี โดยให้ผู้ทรงคุณวุฒิเขาประเมินเขาตรวจสอบที่เครื่องมือเนี้ยคำถามเนี้ยมันครอบคลุมแล้วยังยังขาดตัวไหนรู้บ้างคำถามนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมผู้ทรงเขาจะประเมินมาให้เขาเรียกว่าการตรวจสอบเครื่องมือ แล้วระบบล่ะเวลาเราพัฒนาระบบขึ้นมาเราตรวจสอบเครื่องมือยังไงก็ให้ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบแล้วให้เราเนี่ยปรับปรุงแก้ไข ไอ้นั้นคือวิธีการตรวจสอบเครื่องมือโดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วทางวิทยาศาสตร์ล่ะมีเยอะแยะมากมายเลยสอบเทียบทวนสอบสอบทวนสอบกลับนี่เรียกว่าการตรวจสอบเครื่องมือแต่ของนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้รายงานตรงนี้เพราะอะไรเพราะในเครื่องมือเวลาเราเขียนเราบอกเราใช้ จี ซี เอ็ม เอส เรามักจะบอกอะไร จี ซี เอ็ม เอส รุ่นไหนยี่ห้ออะไรมาจากประเทศอะไรการบ่งบอกตัวนั้นเป็นการบ่งบอกว่าเครื่องมือนี้ได้มาตรฐานหรือไม่ไปแล้วโดยที่ว่าไม่ต้องมาตรวจสอบอย่างไรก็ตามนะ อย่างไรก็ตามเอ่อมันก็จะเอ่อมีบางเครื่องที่เป็นเครื่องใหม่ก็อาจจะมีเรื่องของการทวนสอบอย่างนี้อยู่ก็บ้างเหมือนกัน ต่อไปการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลมีหลายรูปแบบอย่างเช่นสถิติในการวิเคราะห์เราอาจจะต้องบอกว่าสถิติของเราใช้อะไรสถิติในการวิเคราะห์การหาค่า ไอ โอ ซี ก็เป็นสถิติในการสถิติที่ใช้ในการในในใช้หาคุณภาพของเครื่องมือหรือสถิติการบรรยายสถิติบรรยายมีอะไรค่าเฉลี่ยส่วนเบนมาตรฐานความถี่ไอ้พวกนี้คือสถิติบรรยายหรือสถิติอ้างอิงไอ้นี้ยิ่งหนักก็ไปใหญ่อย่างสถิติอนุมานใช่ไหมเขาเรียกอย่างเช่นพวกอะไรครับการทดสอบสมมติฐานเป็นต้นนะครับหรือ ANOVA analysis หรือ เราวิเคราะห์เราทำไงฮะวิเคราะห์เนื้อหาไง ใช่ไหมถ้าเราเป็นเนื้อหาเราไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละนี่ของเราวิเคราะห์เนื้อหาน่ะ ปัญหาอุปสรรคน่ะก็เรียกว่าการวิเคราะห์เนื้อหาเป็นเทคนิคการวิจัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกลุ่มตัวอย่างโดยเน้นถึงการค้นหาข้อสรุปและการตีความเกี่ยวกับคุณลักษณะซึ่งแยกแยะแจกแจงเนื้อหาหรือแนวคิดที่ปรากฏอยู่ในระบบแล้วหาความสัมพันธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเขาเรียกว่าการวิเคราะห์เนื้อหานั่นเองนะเราไม่มีสถิติเปอร์เซ็นต์ร้อยละเราไม่มีเราก็วิเคราะห์เนื้อหาได้เป็นเชิงคุณภาพนะครับ หน้านี้เป็นสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าการวิเคราะห์ข้อมูลหาก เรามีตัวแปรต้นตัวแปรอีกบางคนมีถ้าศึกษาปัจจัยต้องมีตัวแปรต้นต้องมีตัวแปรตามใช่ไหมตัวแปรต้นคืออะไรแล้วทำให้เป็นยังไงเขามีความคิดเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ถ้าเรามีตัวแปรต้นตัวแปรตามเราต้องการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มตัวแปรต้นตัวแปรตามเราต้องใช้ t-test หรือ f-test t-test ก็ต่อเมื่อประชากรน้อยกว่าสามสิบ f-test ก็เมื่อประชากรมากกว่าสามสิบก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปรียบเทียบอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราก็ใช้ x bar เอส ดี นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว ถ้าเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรเราต้องใช้ chi-square ถ้าเราต้องการหาสมการหรือการพยากรณ์เราต้องใช้ multiple regression หน้านี้ก็อาจจะสรุปได้ว่าเอ๊ะของเราเป็นยังไงแต่ถ้าของเราจะวิเคราะห์อะไรนะวิเคราะห์เนื้อหาก็ไม่ต้องมีพวกนี้เท่านั้นเองนะครับก็อีกครั้งหนึ่งอยากจะให้ทุกคนเนี่ย เขียนวิธีการดำเนินงานโดยแยกตามวัตถุประสงค์เชื่อผมจะเขียนง่ายมากแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเขียนรวมเราจะตายเองเพราะเรามึน นึกภาพออกไหมครับลักษณะนี้เนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมเขียนเอกสารที่เกี่ยวข้องด้วยว่าเราใช้ทฤษฎีใช้แนวคิด พี ดี ซี เอ ใช้ Lean ใช้ เอส อี ซี อาร์ เอส ใช้ เอส พี แอล ซี เราจะใช้อะไรไม่ใช่ เอส พี แอล ซี ไม่ได้เราใช้ S S อะไรวะ พี ดี ซี เอ เอส ดี แอล ซี อ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราใช้แนวคิดอะไรแนวคิดเอ่อเราใช้อ่าแนวคิดของการระดมสมองแนวคิดของเอ่อการหารากเหง้าของปัญหาแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหามาอย่าลืมอ้างอิงด้วยนะก็ใส่มานะครับแล้วก็ขอบเขตเนาะขอบเขตเขียนให้ชัดหลายคนเนี่ยขอบชื่อเรื่องกับขอบเขตบางทีเนี่ยมันอาจจะสับสนอยู่เราอาจจะต้องอธิบายให้ดีว่าการวิจัยครั้งนี้ขอบเขตของเราจากปีหกหนึ่งถึงปีหกหกนะเราดูเฉพาะอะไรครับเราดูเฉพาะตัวชี้วัดนะเราไม่ดูกระบวนการนะเราก็เขียนให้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 ชัดว่าขอบเขตการศึกษาเราคืออะไรกลุ่มตัวอย่างเราเก็บข้อมูลแบบไหนเหมือนสรุปข้างต้นนะครับแล้วอธิบายถ้าสมมติว่ามันนอกเหนือจากนี้ฉันไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นขอบเขตก็ต้องเขียนให้ให้ชัดเจนเนาะส่วนประโยชน์ที่วาดว่าจะได้รับก็เช่นนำข้อมูลไปโน่นนำข้อมูลไปนี่เพื่อให้องค์กรดีขึ้นโน่นนี่นั่นก็เวลาเอาข้อมูลนี้ผลนี้ไปใช้ประโยชน์แล้วมันเกิดดอกออกผลต่องานของเรายังไงเขาเรียกว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับสุดท้ายก็เรื่องแผนแล้วก็งบประมาณนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมีตัว เดี๋ยวผมจะส่งตัว เราจะใช้แบบฟอร์ม proposal ตามของ ทางก่อนสำนักดีไหมครับไม่ต้องใช้ของผมดีไหม น้องดีไหมครับใช้ของสำนักดีไหมครับ
อาจารย์ค่ะยังไม่มีแบบฟอร์มของสำของมหาลัยเลยค่ะที่เป็น proposal อะค่ะ
เอาเหรอ
ของพี่กล้วยอันนั้นใช้ได้ไหมคะ
อะไรนะของพี่กล้วยนั่นไง
ของพี่ อันนั้นเป็นแบบของงบประมาณ
เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเช้าที่ถามของพี่กล้วยแล้วพี่กล้วยบอกว่าคือมันก็เขียนง่ายดูของผมหน่อยเนาะดูของผมหน่อยนึง นะครับดูของผมหน่อยนึง ผมยกตัวอย่างของผมนี่คือแบบง่ายๆก็คือโครงข้อเสนอชื่อเรื่องผู้ดำเนินการผู้ร่วมที่ปรึกษาระยะเวลางบประมาณเขียนที่มา ใช่ไหมเขียนทบทวนวรรณกรรมวัตถุประสงค์วิธีการดำเนินงานขอบเขตแค่นี้เองประโยชน์แผนการดำเนินงานก็เหมือนกับตัวตัวนี้ไป อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อเอ่อ short proposal ได้ เอาไหมอ่ะ ส่งไปให้แล้วกันเนาะเผื่อที่จะใช้ดีไหม โอเค น้องคุณน้องครับคุณน้อง
งั้นรบกวนขอของอาจารย์นะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณน้องครับ โอเค คุณน้องครับ พี่มีเวลาหนึ่งนาทีค่ะนะคณบดีตามแล้วอ่าไหนช่วยสรุปหน่อยเป็นยังไง โอเคใช่ไหม
โอเคค่ะ
การบ้านต่อไป
โอเคค่ะอาจารย์พอดีน้องยามีประชุมต่อนะคะถ้าไงเดี๋ยวฝ้ายขอสรุป อ่าสำหรับการประชุมวันนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะแล้วก็
จ้ะ <laughs>
สำหรับสำหรับคนที่นำเสนอนะคะก็อาจจะต้องมีโครงร่างที่จะนำเสนอครั้งต่อไปนะคะครั้งต่อไปจะเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะเราเจอกันออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ
จ้าก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะวันนี้ก็ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ มันจะไม่ทันแล้ว แต่โชคดีที่ทุกคนเนี่ยคือเข้าใจเนาะพอเข้าใจเสร็จเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อะไรนะอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจแล้วใช้เวลาค่อนข้างน้อย ขอบคุณมากเลยที่ที่ที่ตั้งใจฟังเนาะแล้วผมเองผมก็พยายามอ่านให้ทุกคนแต่อาจจะตกหล่นบ้างเนาะอันนั้นไม่ว่ากันเนาะมีเวลาค่อนข้างน้อย แต่ก็น่าจะเป็น เทมเพลตหรือว่าเป็นตัวแนวทางที่ให้ทุกคนเนี่ยไปไปทำต่อได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณอาจารย์ด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับนะขอบคุณพี่ฝ้ายนะครับนะเราไม่ได้ยิน
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
เลย โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณพี่ปุ้มมีพี่ปุ้มด้วยบ๊ายบายพี่ปุ้มนะครับ แล้วด็อกเตอร์เราไม่มาเหรอพี่แต้ม
วันนี้มีประชุมค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าโอเค ฝากความคิดถึงด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ